ครับผมท่านเรียบร้อยดีหรอกพี่น้องเอ้ย
50%
ให้จาน
50
ทางเราติด แผงครับผม
จึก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 
50 50บ่ครับนี่
50%
บ่70บ่ได้บ่ครับ
70ก็ได้กันเอา
70%
โอ้ยมันก็ถึงอยู่เด้อบ่าวนี่
ติดหลอดไฟ
นั่นไหม
โอ้
ไปมันหันไปหาแสงสิวันพอดี
แม่นอยู่เวลาพัดบ่ฮื้อนอจอจังไดบ่ครับ
ฮะ
จอบ่
จอแล้วเนาะก็จอลงนี่วัน
โอ้ จอแล้วก็เฮ็ดจังได
ดีวะ มันเล่นมาในสายนี่ว่าเดี๋ยวมัน เล่นมาบ่ได้อีกแล้ว
แม่นอยู่ครับ
จอหูว่าสายลงนี่เลยบ่วะ
จอได้อยู่เนาะ
ได้ งั้นหาควาซิลิโคนมาอุดมึงนี่ไหมเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับผมครับ
เนาะ จอหูลงมึงนี่เลย
ครับผม รู้จ้า
มันเสือแขวนข้างในบ่
โอเคข้างในก็ได้ครับ
ถ้าแขวนข้างในมันก็แจงอยู่ตลอดดิ
แม่นอยู่ปิดได้อยู่ตัว
ฮะ
มันมีปุ่มปิดได้อยู่
บ่
ปิดได้ก็ได้ครับครับ
แต่ถ้าแม่นเฮาไปเจาะข้างในมันก็บ่มีหม่องตัวยืดเด้ล่ะ มันต้องไปยึดที่ลายตัวผูนตัวไหน ไว้ทางหน้านี่แหละเว้ย เฮ็ดจะได้เนาะ
ไปทางหน้าก็ได้พวกนี้เนาะ
เจาะหูหม่องนี้บ่
แม่นครับ
เจาะบ่ แขวนไว้นี่เนาะ
ครับ ห้องน้ำแล้วก็เช็ดห้องหน่อยครับข้างในเช็ด ช่วงลบครับผม ติดหลอดไฟหลอดพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์
อันนี้ก็หลอดไฟไปเลย
ครับ
โอ้สวยแต่ว่าท่านใส่อันนี้อยู่ แต่ว่าท่านอันนี้ บ่ท่านเอาซ้ายตัวนี้ลง มันสนับเถอะวะ เดี๋ยวไปตั้งลำใหม่กัน
ส่วนนี้ก็พ่ออยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ
ศาสตร์
พ่ออยู่แล้วนี่ แต่ว่าห้องน้ำก็เอาอย่างไงใส่เนาะพอดีเนาะจ้าเนาะอยู่คนเดียวเนาะคนโสดเนาะจ้าเนาะ ห้องน้ำคนโสดเฮ็ดแล้วเลย สิแบบเปลี่ยนใหม่ครับใช้แบบชักโครกครับผม
จะครบจะครบ
โอ้ เนียบเนาะจ้าสุดยอดเลยครับ เนียบเลย ยอดเลย จ้าแล้วหูออกได้อยู่ไสล่ะ หูออกไหม ก็ปูกระเบื้องก่อนเนาะ
แต่อ๋อบ่มีปัญหาดอก
อ๋อ
ตอนตีทีเดียวอย่าได้ความขึ้น
ขอตีซะเดียว เอาใส่แล้วใส่ ครับเพิ่นก็รับติดตั้ง บ่ว่าแต่เฮ็ดบ้าน ติด โซลาร์เซลล์นำบ่ติดได้คือกันเนาะ เปลี่ยนโซลาร์เซลล์ กล้องวงจรปิด หลอดไฟ เดินสายไฟนำบ่ รับเดินสายไฟนำบ่เฮ็ดเรือนอย่างเดียว
สายไฟไฟบ่เอา
บ่เอาเลยเอาแต่
ไฟฟ้าบ่เอา
เอาบ้าน
ย่ามันตอด
อย่ามันตอด ได้บ้าน ฉาบปูนฉาบช่างไม้ช่างหยังได้เบิดเนาะ
พอได้
เชื่อมก็ได้ออกก็ได้เบิดครับผม ช่างเชื่อมช่างออกเนาะ ช่างเชื่อมช่างไม้ แม่นบ่
พอได้อยู่ตัวนี้
ครับ
พอได้เลียอยู่
แม่นอยู่เพิ่นพ่อได้เรื่อยครับตรงนี้สิยกเฮือนครับ เอาส่งบ่เอาเพิ่งวางแหงได้บ่จาน
โมเดิร์นโมเดิร์นเพิ่น
บ่เอาได้บ่บ่เอาโมเดิร์นนี่บ่เอาได้บ่ เดี๋ยวมีรูปให้จานเบิ่งได้บ่ผมมีให้เบิ่งอยู่
ได้
ผมสิเอารูปให้เบิ่งครับผม เฮ็ดหม้องนี้ครับ ลมหนาวลมฝนจะได้ จาน
ยังไหน นี่นะ
กูมีหน่อยข้างทึ่งเราบางจานครับแม่นครับ
นี่นะ นี่นะนี่นะ น่าแจ้ง
แกงจางปางเลย
ข้างในมันแจ้ง
อันนี้แกงนะอันนี้แค่ว่านาห้องน้ำข้างในค่อยว่ากันเนาะข้างในก็มีอันที่เดือนเนาะ
นี่
ข้างในอาจจะใส่โป๊ะใหญ่ก็ได้เนาะ อาจจะใส่ใหญ่กว่านี้
ต่อสายเอาสายยาวๆมาต่อมายัง
แม่นอยู่
เอาสาย
อันนี้ข้างนอกเนาะตัวนี้ อันนี้หน้าห้องน้ำหล่อแมลงหล่อยังเห็นบ่หล่อแมงเมานั่นแมงเมาหลายเนาะ
โอเค
หล่อแมงด้าก็ได้ครับ มันเราเมนไฟหล่อแมงด้าเนาะแม่นบ่ มันต้องสีม่วงครับแม่นบ่อาจารย์
นี่รอรถ พวกเขาอ่อนดู
มันสาดในโต๊ะเลยเนาะอาจารย์เนาะเปิดไว้ใส่ก็ได้เนาะเปิดค่อยๆก็ได้เนาะบ่ต้องเกลียวเก่งแห้งเนาะ
เปิดสมุน
เปิดซ้ำนึงก็ได้ครับแม่นอยู่ กล่องขึ้นไปเลยบ่
เอามาดีนี่เปิดลองมึงนี่
ครับผม
เปิดไฟไหวยังไง
ใช่ สาดโทรศัพท์
เอาสูงมาได้เหรอ
ใช่ครับ
เอาชีวิต
สูงสูงสูงได้บ่ เอาประมาณไหน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวบ่เห็นเลย จะเสียไปทางใดเนี่ยตรงไปทางใด
เอาไปตะวันออกนำแม่นอยู่
แบบนี้นะ
ตะวันออกครับ
ต้นนี้มันบังต้นบักมีอยู่
แล้วมือก็อันนี้แม่นอยู่บางตัวมีแต่ว่าโลกต่ำก็ได้ดักนี่ก็ได้เนาะ ได้อยู่บ้างเนาะแม่นอยู่ เนาะ
ต้นนี้ก็เห็นดอกเนาะ
แม่นตัวหนึงเอาไว้สูงเนาะ
เนาะตัวนี้ไว้ขอกล้วยเนาะ
แม่นอยู่ครับ ฮะ ตัวหนึง
เอาไว้หันไปทางไหน
แม่นอยู่ครับแม่น
ฮะหันไปซ้ายหันไปซ้ายนะ เนาะ
คือหันไปซ้ายอันหนึงเนาะสันเนาะ
นี่หันไปนี่
แม่นอยู่ครับผม
ให้เบิ้งตัวนี้มันเป็นจังได
มันต้องใส่
มันหมุนสีแล้ว เนาะ
แม่นครับ
ใส่มันคือบ่เห็นขึ้น
ครับ ไม่ใช่เกี่ยวหญ้าบ่ ไม่จากเกี่ยวหญ้ามั้งเนาะอาจารย์
ฮะ
ไม่จากเกี่ยวหญ้า
สาดนะ เราจะย่างไปไม่จี้ในถุงตะปูไม่ไปในเบิ้ง
เมจิสีแดงบ่
สีเขียวนั่น
ใส่น็อต3บ่ น็อตยึด3ตัว ยึดกับเหล็ก แบบเฮ็ดแบบเอาลวดมัดเอาบ่คือเนาะ เอาลวดเอาเสือกมัดเอาจักสิพูดตอนไหนหมู่เขาถึงเอาบ่ไอ้เคย บ่อัน
คือได้หน่อยเห็นเนาะ
จังพวกหลอดไฟหลอดหยังอะนะ เอาลวดมัดเอา นั่นจังแผงโทรทัศน์นั่นเอาลวดมัดเอาเสือกมัดเอาไว้
ว้าว ง่ายดิ
แข็งแรงดี มันต้องใส่ไขควงเนาะครับเนาะ อันนี้ใส่อันนี้ยิงตัวนี้นะ แข็งแรงกว่ากันอีกเนาะครับเนาะ เหล็กคนละเกรดเลยครับน็อตนี่ ยาวกว่ากันนำเนาะครับ ใหญ่กว่าอีก มันต้องเจาะนำบ่
หมุนเขาเลย
หรือตั้งไว้เลย อ๋อ ใส่ไขควงหมุนเขาเลยบ่แม่นบ่
มันมีไข่กูนี่ได้ไข่กูอยู่นี่ครับ
อ๋อใส่ควงในอันนั้นเลย
อยากตกหายดิ
น็อตมันน้อยพอเนาะ
ข่อยอันนี้ลืมมันบอกเราไป
บ่ยัง
อันนี้ข่อยไปเอายาสูบซองหนึ่งเห็นจะเลี้ยง ไปเส้น
เอาใส่เบ็ดบ่
เอาแน่นๆเลยกัน
แม่นอยู่ครับ เอาแน่นพอดีก็ได้ครับอย่ามันแตก
ทำนี้เนาะ
ครับ
ย่าหนึ่งถึงมาหาเราเองได้มั้ง
แม่นอยู่ปรับเอาเนาะแม่นอยู่
เนาะ
เอาลงอีกก็ได้แม่น
เขาเองเขาก็ได้ โอ้ยแตกเลย
มันไปฮอดทางบ่ล่ะ
ฮะ
ต้องไปฮอดทางอยู่เนาะ
บ่ก็ว่าหอมนั้น สมมุติว่าตัวนี้มันก็ได้ตัวมันไปได้ก็ได้
แม่นครับ
พอดีเลย ยามอ่อนค่อยเอาเนาะ
ครับ
ยามเจ้า
แม่นอยู่ครับ